ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ เอ้ยแป๊บนึงเอาใหม่ดิสัตว์ ก็และก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Minecraft นะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็มีกำลังใจมากๆนะครับเพราะว่ากูเพิ่งตัดคลิปเสร็จนะฮะ แล้วผมตัดคลิปไม่ได้ยากมากไม่ยากก็เหี้ยแล้วทำปกคลิปรวมกันไอ้เหี้ยตั้งแต่กลับมาหกโมงกว่าๆไอ้สัตว์ตอนนี้กี่กี่ทุ่มวะเช็คดิ ไอ้เหี้ยแปดทุ่มสี่สิบสาม ผมมีเวลาประมาณสิบสามนาทีครับเดี๋ยวกูต้องไป เอ่อ <laughs> ทำอะไรนะทำการ ปรินิพพานไหมเออปริปรินิพพานนะผมช่วงนี้นอนเร็วนะฮะก็ ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับเป้าหมายของเราก็คือกูต้องไปนรกใช่ไหมซึ่งผมมีแผนอยู่แล้วคือจะทำการเอา pickaxe ส้นตีนนี่แหละที่แบบ มันดันมี unbreaking สองให้แล้วเนี่ยไปขุดหินลาวาทั้งหมดผมจะเริ่มทำทำการผลิตฟาร์ม Enderman นะครับเอ้ยฟาร์ม Enderman ก็เหี้ยแล้วฟาร์มผลิตซอมบี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ สู้ๆครับตัวกู ตั้งใจทำนะเพื่อน กูบอกเลยถ้ามึงคิดว่าง่ายอ่ะมึงคิดผิดเพื่อน โคตรผงโคตรผงโคตรแม่ยากเลยสัส ก็อย่างอื่นก่อนอื่นเราก็ต้องทำการ ทำหลายอย่างคุณ <laughs> กูบอกเลยเยอะแยะไอ้เหี้ย ที่แน่เราต้องขุดหินลาวาประมาณอย่างน้อย เยอะเท่าที่เยอะได้อะวันนี้ผมมาขุดหินลาวาเฉยๆ โอเคกูตกใจครับผมนึกว่าไฟไหม้ คลิปที่แล้วก็เพิ่งจุดไปเอง จุดเองลืมเองครับผมมีไหมมีไหมกูนี่แหละไงกูนี่แหละกูนี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเอาเนื้อหมูไป ตากแห้งก่อน ผมไปสับหมูตอนไหนวะน่าจะไปตอนผจญภัยมั้ง แล้วกูก็เดินกลับบ้านใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละ แล้วกูทำอะไรคลิปที่แล้วไม่ได้ เล่นนะครับมาประมาณสามวันนะครับวันนี้ ก็คลิปนี้จะลงวันที่สี่ก็กลายเป็นว่าผมหลายวันเลย ก็ขอโทษทุกคนละกันพอดี นะครับไปลองเข้าสังคมดูมาซึ่งก็เข้ายากกว่าที่คิดนะ ผมบอกเลยเข้ายากกว่าที่คิดมากเลยเว้ยคุณ ทำไมสังคมแม่งเข้ายากขนาดนี้วะ เนาะ เศร้าคิดแล้วเศร้า ไม่เป็นไรครับแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรเป็นไรนะคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะฮะก่อนอื่นไปเลยอ่ะความผิดพลาดของกู ไปซะ อารมณ์เหมือนขี้ไม่หมดนะขี้แบบไม่ได้ไม่ล้างครับผมประมาณนั้น มันต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะยิ่งเราหมดโหลด texture pack ที่แสนสวยงามเฮ้ยผมโฆษณาหน่อยคุณคลิปที่คลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ Discord เนี้ยสนุกอยู่นะไปดูได้แค่สี่ห้านาทีเอง นะดูดูกันหน่อยก็ได้นะฮะ โอเค หน้าจอกูก็ได้ทำการค้างไปที่เรียบร้อยนะครับผมกูออกมาแล้วกูกดคลิปก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเดินตก ช่วงนี้ยิ่งชอบหาเรื่องตกอีก จะลงไปด้านล่างยังไงวะเนี่ย ทำบันไดดีไหมวะ ก็เป็นความคิดที่ดีนะ โอเคผมไปทางนี้แล้วกัน แล้วไฟผมหลุดได้ไงวะ ไม่รู้เหมือนกันอ๋อแก๊สแก๊สยิงแก๊สยิง เอ๊ะผมจะขุดไปด้านล่างอย่างไรดีวะ ว่าผมน่าจะลงไปทางนี้ไหมดีไหม กูว่าอาจจะดีก็ได้หรืออาจจะไม่ดีก็ได้มันก็เป็นความคิดที่ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับแต่มันดูน่ากลัวนะ ผมพูดลงแบบแบบนี้แล้วกัน แบบคนปกติก็ทำกันอ่ะ อันนี้คือ คือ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  ไอ้เหี้ยคุณนะนรกมันน่ากลัวชิบหายเลยเว้ย แม่ง เชื่อผมเหอะ จะเล่นอะไรก็เล่นนะผมแต่อย่ามานรกบ่อยครับผมแม่ง เล่นทีไรแม่งหลอนๆตลอดครับผมแต่ก็ไม่เคยตายนะไม่เคยตายบ่อยนรก แต่แต่ก็ตายบ่อยครับผมก็ก็ทั้งตายบ่อยและไม่ตายบ่อยในเราเดียวกันนะครับ มันเป็นเลเคียมนะฮะ คลิปที่เราก็เพิ่งโดนเลเคียมมาพวกมึงไม่ดูกันไงทำไมพวกมึงไม่ดูวะไอ้เหี้ยเพราะเพราะหน้าปกคลิปมันเหี้ยใช่ไหมเพื่อนกูรู้กูรู้ โอ้พ่อมึงตายไอเด็กเปรตกูขอให้ มึงเป็นอะไรอ่ะ ไอ้แกเหี้ย แล้วมึงก็ขึ้นไปสูงกูยิงมึงไม่ได้ อย่านะไอ้สัตว์อย่านะไอ้เหี้ย อย่าให้กูขึ้นนะ นะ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  เออหายไปใส่โง่ respawn ไปเปรต แม่เจ้า อะไรครับเนี่ย แค่จะสร้างฟาร์มมันก็ลำบาก บางคนคิดว่าแบบ ตัวที่น่ารำคาญที่สุดในโลกก็อาจจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างอย่างอื่นแบบ Blaze อะไรพวกนี้ผมแต่ผมบอกเลยตัวที่น่ารำคาญที่สุดของจริงครับแก๊ส มันทำให้มึงลำบากในการทำฟาร์มหลายอย่างเลยผมบอกเลยถ้าเกิดไม่มีแก๊สนะคุณจะแบบไม่ต้องลำบากในการทำฟาร์ม หลายอย่างเออคุณแบบชิลจะชิลมากเลยเว้ยเดี๋ยวผมทำเป็นทางก่อนเนี่ย เดี๋ยวกูก็ตายเดี๋ยวกูก็ตายกดกด เอฟ สาม ดูด้วยเผื่อกูหลงทิศนะผมคลิปหน้ากูได้มาดูถูกไอ้เหี้ย มามามาวันนี้ผมมีเวลาจำกัดนะเพราะฉะนั้นก็รีบๆสักหน่อย นะจ๊ะ นะจ๊ะ กูติดไม้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หวังว่าจะไม่มี พิกเล่นซอมบี้นะมายิงหลังกูแล้วกูก็ตกตายนะฮะ Are you serious bro? Oh my god กูได้เจอของดีแล้วเพื่อน นี่คือสิ่งที่กูต้องการมาอย่างยาวนานเว้ยเหี้ย นี่คือสิ่งที่กูต้องการเข้าใจไหมเพื่อน แม่งยาวนาน เพื่อนผมเจอแล้วผมเจอสิ่งที่ผมต้องการแล้วฮะ แบบมันเป็นไบโอมที่ดูน่ารักมากเลยนะเว้ย ไม่ช่างมันเถอะ ก็กูควรจะสำรวจใช่ไหม ก็ไหนๆคลิปนี้ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเยอะแล้วกูค่อยไปซ้อมกูค่อยไปเก็บหลังไมค์ก็ได้นะ ก็ถ้ากูตายก็โทษพวกมึงแล้วกันนะกูต้องทำคอนเทนต์คอนเทนต์ให้พวกมึงดูเพราะฉะนั้น ถ้ากูตายนะพวกมึงผิดจำไว้เลย เข้าใจไหม ถ้ากูตายนะกูต้องไปฟาร์มไม้ใหม่จำนวนมหาศาล กูได้ที่ขี่กับม้ามานะฮะ อุ้ยในสุดครับผม กูก็ไม่ต้องลำบากแล้วไอ้เหี้ยมานี่ให้หมดเลยเพื่อน มานี่เลยมานี่เลย เบสผมต้องฆ่าด้วยแหละเพราะว่าผมต้องเรียกว่ายังไงวะ เอามันมาใช้อะ ในการทำยาพวกนี้ครับผมที่เหลือก็ไม่ต้องอะไรพิเศษก็ได้ครับผมเพราะเราสามารถฟาร์ม emerald แล้วคราวนี้ค่อยเอามาแลกอีกทีหนึ่งก็ได้ครับแล้วเบสมันอยู่ไหนนะ กูจะเห็นมันอยู่ด้านบนอยู่แถวเนี้ย แล้วกูจะหลงทางไหมเนี่ยไอ้เหี้ย วางไม้ไว้ก่อนไอ้สัตว์ ชีวิตกูไปไหนก็หลงทางกูเล่นเสียงกระดูกไอ้สัตว์ โอ้ มึงเกิดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ ไม่สู้ครับผมไม่สู้ผมไม่สู้ ผมเป็นคนไม่สู้คนครับ อย่ามายุ่งกับกูเลยขอให้กูใช้ชีวิตดีๆอ่ะเพื่อน นะดีๆดีๆดีๆแบบดีๆอ่ะ นึกออกไหมแค่เดินทางนี้กูจะหลงตายห่าอยู่แล้วนะ มันน่ากลัวนะเว้ยเพื่อน มาวางวางไว้กูมาทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย เริ่มมึนหัวแล้วโอ้ Nether wart อีกแล้ว คงไม่ต้องเก็บไปเยอะหรอกจริง ไม่รู้จะเก็บอะไรเยอะแยะนะ ผมเก็บกองนี้กองสุดท้ายแล้วกัน รู้สึกมันค่อนข้าง เสียเวลาครับในการเอ่อทำมาหากิน โอเค โอ้ยเปรต นี่ก็ต้องขุดผ่านไปเหรอ ช่างหัวแม่งอ่ะ ให้มันชอบเกิดแล้วเกิดแล้วมันหายากวะเนี่ย มามาเราไปทางด้านหลังเนาะทำทางไว้เรามาด้านหลังเอา ระวางบล็อกตรงนี้ วชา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  ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหม Someone please Oh my god กูต้องปีนขึ้นไปบนหอคอยโง่ของมึงเนี่ย โง่โง่แล้วแม่งก็โดนฝังไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะฮะ ต้องไปหาเบลดใช่ไหม ต้องขึ้นไปจริงๆสินะโอ้ เนาะ ไปยังไงดีวะกูไปดูทางอื่นดีวะ ลำบากลำบนแท้ อุ้ยมันสวยอะคุณลาวาสวยมาก นี่เผื่อกูได้จะเอาภาพนี้เป็นหน้าปกเอา มาถ่ายไปก่อนนะคุณดูดิ ความอะไรมาติกชกรักปติกอมรากราปติกนะครับผม มัน ยอดนะครับผม เกินกว่าที่ใครจะคิดได้ครับผมแล้วตอนนี้กูจะเริ่มจะเริ่มจะหลงทางแล้วด้วย มันก็อย่าเพิ่งพูดมากครับผม ทำยังไงให้กูไม่หลงทางเลยวะเพื่อน อ๋อรู้แล้วเลิกโง่ไง ตรงนี้แถวๆนี้มีเบสแล้วเราเดินมาทางนี้ น่าจะบ้านด้านบนหัวเราเลยครับ ด้านบนหัวฝั่งนี้เลย ฝั่งฝั่งกูเลยนะ โอ้ กูอยากได้ blaze แบบ spawn นึกออกไหม ช่างแม่งนั่น ไหนเมื่อมันไม่ได้กูก็ต้องทำใจแล้ว โอ้ยเหี้ย ขอที่ดีๆอ่ะ โอ้พระเจ้าเอ้ย คุณเอ้ย กูว่าอะไรสัตว์ อย่าเด้ากูเลยกูขอโทษ ผิดไปแล้ว โอ้ มันก็สวยดีอยู่นะแต่กูตายหาง่ายๆได้เลยอะ อ้าอีกแล้วไอ้เหี้ย ว่ากูได้ฆ่ามึงนะ พระเจ้าเข้ามาหมดแล้ว เพื่อนตามแล้วกูทำไงดีวะ เพื่อนก็ตาม ไอ้เหี้ยนี่กูต้องลง มึงอยู่ไหน อืมนี่เลยเพื่อน อุ้ยเหี้ยกูพลาดไม่ได้อ่ะเพื่อน ขออนุญาตเก็บนะฮะ Ender Pearl จำนวนมหาศาลนะฮะ ไปฆ่าเบสก่อน เบเบสไอสัตว์ ไอเด็กเพรส ไหนเอ่ย ใครพอจะรู้บ้างทางไหนเป็นทางไหน นี่มันจะหาฟาร์ม spawn blaze ดีๆไม่เจอเหรอวะ ไม่เจอจริงๆเหรอคุณ มันหายากอะ ตอนนี้เขายังไม่ค่อยพูดอะไรอะเพื่อนกูแม่งเข้ามาเต็มห้องแต่ว่าตอนนี้เข้ามาสี่คนละ maybe maybe อาจจะรอ someone อยู่นะฮะ ผมก็ว่ารู้นะครับแต่ตอนนี้กู ต้องเริ่มคิดแล้วว่ากูควรจะทำยังไงดี อันนี้คืออะไรเอ่ย มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ ตอนนี้กูหลอนมากๆเลยเพื่อนหลอนกับแก๊สนี่แหละเหี้ยกูไม่เคยหลอนกับตัวเหี้ยอะไรเท่าแก๊สมาก่อนเลยไม่กล้าพูดเลยเหี้ยเป็นตัวที่ส้นตีนที่สุดในโลกแล้ว จะให้ตัวไหนหายไปก็แก๊สนรกก็แก๊สถ้าผมปัจจุบันถ้าเกิดใน อย่างอื่นก็ skeleton เนาะ ปกติก็จะ skeleton ไม่ ghast skeleton ก็เฮียสักอย่างประมาณนั้นนะ ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะผมลองเข้าไปด้านในดูอีกสักหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ ไม่ตรงทางออกนี่ เขาอ่านร้อน อู้ diamond สองอันคุณ เยี่ยมจริงเลย drop มาซะไอ้โง่ไอ้หน้าโง่ อ่ากูเอามันเข้าแล้วเย้ได้มาแล้วครับ กลับแล้วสัตว์กูบอกเลยกูได้แค่นี้กูพอใจแล้วเหี้ยเดี๋ยวก็ตายหาอีกครับผม นึกออกไหมตอนนี้ผมยังไม่เจอฟาร์ม spawn blaze นะแต่แค่นี้ผมก็ได้ ของที่ต้องการแล้วแหละมั้ง กูยังอยากจะได้อีกอยู่นะไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออขึ้นไปดีไหมวะไอ้เหี้ย กลัวตายจังอ่ะเพื่อน กูแม่งยิ่งโง่ๆอยู่เพื่อน คนดูบอกแม่งรู้ได้ด้วยเหรอว่าตัวเองโง่ไอ้สัส รู้อาหารก็เริ่มหมดแล้วประเด็นคืออาหารตอนเนี้ย ปัญหาคืออาหารเลยหลักๆ ปัญหาหลักคืออาหารตอนนี้เนาะ แล้วนี่คือผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อแล้วนะ มันดูตันหมดแล้วคุณ เก็ตป้าคุณ กูก็ลองเดินเข้าไปอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ในเมื่อตอนนี้เขายังไม่ชวน กันเล่นเกมนะกูจะแบบเอ่อมาเดินแถวๆนี้กันก่อน เชี่ยคุณโคตรแรงไอสัตว์ กูเริ่มไม่ตลกแล้วล่ะ กูไม่ตลกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ตลกแล้วตัวหนึ่งเอากูครึ่งหลอดไอ้เหี้ย ตัวหนึ่งเอากูครึ่งหลอดกูไม่ตลกแล้วแล้วอ่ะกูบอกเลยกูไม่ตลกแล้วแล้วอ่ะ มันมีกี่ตัวคุณไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงมาใกล้ๆเลย อย่าทำแบบนี้กับกู กูขอร้องกูไปแล้ว เชี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคกูมีขนมปังอยู่ เออ skeleton ก็ยิงกูอีกเดี๋ยวกูก็ตกเดี๋ยวกูก็ตกเดี๋ยวกูก็ตกมึงดูนะเดี๋ยวกูตกเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า กูยอมแล้วกูยอมแล้วไม่ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว บอกเลยไม่แล้วนะ กูกูไม่แล้วตอนนี้ ไปแบบกลับบ้านรักเราอยู่ดีกว่ากูเอาแค่นี้แหละตอนนี้ ที่เหลือเดี๋ยวฟาร์มมาให้เรียบร้อยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวกลับไปเอาเนื้อหมูที่บ้านแล้วพรุ่งนี้ก็นี่ฟาร์มวัวพรุ่งนี้ให้เรียบร้อยนะผมต้องการสเต็กเยอะๆครับผมมันต้องการฮิว ว่าประมาณนั้นที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษครับ ก็ทำฟาร์มโกหลักๆนะคลิปหน้าเดี๋ยวผมน่าจะฟาร์มของรอคลิปหน้าทำฟาร์มโกก่อนประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับนะ ที่รับชมนะก็ see you again next time นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ